วันนี้วันดีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 11 เดือนกรกฎาคมปี 2567 นะครับ หลังจากรีโนเวทบ้านมา 3 เดือนเต็มๆ ก็เสร็จแล้ว อยู่ในบ้านเลขที่ 192 หมู่ 1 นะครับ บ้านทรงประโคน ทำไมถึงมาทรงประโคนก็คุณตาผมชื่อสะอาดทรงประโคนคุณยายเลื่อนทรงประโคน นะวันนี้แม่นี่นะครับ เตะตะเตะตะอายุ 82 แล้วแม่นะครับ ก็ ทำพิธีอุ้มพระเข้าบ้านเป็นวิธีง่ายๆของเราเองนะครับ แล้วก็มีเครื่องครัวนะเราก็ดูจากโซเชียล YouTube นี่แหละเนาะ นี่นะครับ นี่ก็ห้องแม่ติดแอร์ให้เรียบร้อยนี่พี่ชายมาช่วยดูนะครับ พี่สาวมา เดี๋ยวจัดห้องครัวใหม่นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งวางของ นี่คือห้องแอร์ นะครับ นี่นะครับ นี่คือบริเวณที่เรารื้อไม้ออกทั้งหมดเลย ทั้งไม้ฝาทั้งไม้พื้นซึ่งปลวกกินทั้งหลังนะครับ เนาะ แล้วก็ รีโนเวทใหม่เป็นปูนไปเลยนะครับครึ่งปูนข้างบนก็จะเป็น ไม้เดิมๆเนี่ยครับบันไดเดิมๆเลยนะครับ พื้นก็ยังแบบเดิมๆนะครับ ขยายออกไปนะครับห้องน้องสาว ห้องหลานสาวนะครับ เปลี่ยนหน้าต่างจากที่เปิดไม่ได้ก็เป็นหน้าต่างกระจก นะ ท่านี้ก็คือต่อเติมขึ้นมาจากห้องครัวที่ ทรุดโทรมมากๆ ก็ทำเป็น2ชั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำเป็น ระเบียงที่นั่งนะครับติดไฟนะครับนะไว้ต้อนรับญาติพี่น้องมาดูแห่เทียนปีนี้ ตรงนี้ก็นอนกันสบายๆเลยนะครับ ข้างบนก็มี2ห้องนอนแล้วเพิ่มห้องน้ำนี่ทำขึ้นใหม่เลยนะครับ แยกเปียกแยกแห้งชัดเจนนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแยกเปียกแยกแห้ง นี่ปูกระเบื้องเลยนะครับ เมื่อก่อนคิดว่าจะปูเป็นกระเบื้อง ลามิเนตนะครับ แต่ว่าพอดีกระเบื้องข้างล่างเหลือก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ แผนเปลี่ยนได้ทุกเวลาเนาะ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมช่อง P พัทยา Channel และช่อง PPN Channel นะครับ ในการรีโนเวทบ้านนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันแห่ที่แน่นอนประโคนชัยนะครับ